ก็สวัสดีเหล่า chaser ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่วง เหลา patch แบบปูปูปลาปลากันนะฮะ ก็ผมก็จะอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่อง patch วันที่ สิบสาม มกราที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็คือหนึ่งกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า โดยกิจกรรมผู้ต้อนรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีการเพิ่มไอเทมที่ผู้เล่นจะได้รับ แล้วก็ ผู้เล่นทั้งหมดนะครับ จะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นวันที่หนึ่งใหม่ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาทำกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นใหม่ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินแต่ละวันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดเราก็จะได้ ไอเทมพิเศษมานั่นเองนะครับ อ่า ถ้าไปดูในเกมก็คือเป็นตรงส่วนนี้ครับ อ่า กิจกรรมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดแบบเป็นผู้เล่นเก่าอย่างผมเนี่ยก็จะเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดก็คือรับของไอเทมไปหมดแล้ว แต่คราวนี้พอหลังจากวันที่สิบสามนะครับ ทุกคนก็จะถูกรีเซ็ตมาเป็นวันที่หนึ่งใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีไอเทมใหม่นะครับ ที่เราไม่รู้
슬슬 가봐 야 하는데.
เพราะว่าทางเราบอกว่า จะถูกเปิดเผยอีกทีในวันที่สิบสามนะครับ นั่นหมายความว่าก็คงจะแบบแอบๆเนาะว่าแบบจะเซอร์ไพรส์เราอ่ะก็แบบอาจจะเป็นไอเทมอะไรนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่สำคัญไม่น้อยนะ เพราะว่าเป็นส่วนของที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนจะต้องได้รับใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าตรงส่วนนี้มันจะต้องเป็นไอเทมที่จำเป็นกับระบบในการเล่นของเกมนี้ให้มันสะดวกสบายนั่นเอง เริ่มมีการเปลี่ยนใหม่นั่นหมายความว่าระบบของตัวเกมเนี่ยก็น่าจะมีการเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปโดยที่ไม่ ไม่น้อยเนาะผมว่าไม่น้อยไม่น้อยเลยทีเดียว ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีครับ อ่ะตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือการสิ้นสุดการวางจำหน่าย supply box หรือก็คือกล่องกาชานั่นเองแหละครับ โดยกล่องกาชาเนี่ย จะไม่สามารถรับได้จากเกมอีกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมเป็นต้นไป แต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ โดยที่ไม่ต้องกังวลด้วยว่าต้องใช้ให้หมดก่อนวันที่ สิบสาม อ่า ก็คือหมายความว่าหลังจากวันที่ สิบสาม เนี่ยครับ เราก็ยังเก็บกล่องไว้ได้อยู่นั่นเอง อ่า ไม่ต้องรีบเปิดให้หมดนะครับ โดยตรงส่วนที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือ ไล่ยาวมาตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลย ก็จะเป็นพวก costume ทั้งหมดนะครับ costume ทั้งหมดที่สุ่มจากกล่องเลย แล้วก็จะเป็น emotion นั่นเอง อ่า ก็ต้องมารอดูว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในกาชาจะเป็นอะไรนะครับ ตรงส่วนกาชาคือตรงส่วนไหนนะครับ อ่ะ ก็คือในเกมก็อยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ นี่ครับ ก็คือตั้งแต่เสื้อโกไลออนนะครับ จนถึง emotion อันนี้เลย Light เนี่ยครับ จะถูกนำออกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนพวกเครื่องประดับอาจจะเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ หรือไม่ก็ emotion อาจจะไปแยกกล่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เดากันไปนะ แต่ไอ้ตรงส่วนสีหนึ่งดาวตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ สุ่ม option Karma costume ต่างๆ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ หินหินชุบชีวิตก็เหมือนกัน อ่า ก็ต้องมารอดูครับว่ากาชา เก้าสิบ บาท ไม่สิ หนึ่งร้อยปะ หนึ่งร้อย บาทเนาะ จะสามารถสุ่มเสื้อผ้าที่สวยกว่านี้ดีกว่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า ตรงส่วนนี้ก็ จบสำหรับการอธิบาย patch เนาะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นแบบตรงเป็นส่วนที่ผมมโนนิดนึง อ่า ว่าแบบ patch เนี้ยมันมีโอกาสที่จะไปเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับ กิจกรรมตรงนี้ครับ เอ่อ ผมว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับกาชา พูดกับถึงเรื่องกาชาก่อนดีกว่า ผมว่ากาชาเนี่ยครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดในฐานะที่ผมเล่นตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ผมรู้สึกว่ากาชาเนี่ย เป็นกาชาที่เหมือนเขาทำมา test ซะส่วนใหญ่ ด้วยความที่สมัยก่อนนะครับ กาชาเนี่ยสามารถ ฟาร์มเก็บเวล มาเปิดรัวๆได้นะครับ เขาก็เลยค่อนข้างออกแบบชุดที่ออกมาครับ มันจะมีตำหนิอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าสังเกตดีๆนะครับ อย่างชุดเนี้ยเวลาเปลี่ยนสีครับ มันก็จะเปลี่ยนสีได้แค่บางส่วนใช่ไหมฮะ มันจะเปลี่ยนสีตรงส่วนแบบ ที่มัน ตรงเนี้ยสีทองทองตรงเนี้ยไม่ได้นะครับ มันทำให้แบบชุดเนี่ยมันดูมีตำหนิแล้วก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นสักทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆ มันก็จะมีตำหนิหลายอย่างเนาะ อย่างเสื้อตัวนี้นะครับ อ่า มันจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้ นะครับ มันแลดูขาดๆเนาะ แต่มันอาจจะแลดูเซอร์ๆหรือแลดูเป็นนักรบ ก็ ก็ใช่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงส่วนนี้จะเปลี่ยนสีได้น้อยเนาะ ตรงนี้จะเปลี่ยนสีไม่ได้ มันแลแลดูเป็นกาชาที่ เรียกว่าไงดีอะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับสำหรับในช่วงนี้ เพราะว่าพอมาดูในของ Cash Shop แล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าความต่างของความสวยมันเนี่ย คนละโยชน์เลย เพราะว่าของ Cash Shop ก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ทุกจุดแล้วนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เลยมีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องกาชามานั่นเองว่าแบบเออกาชาถึงเวลาที่จะต้องอัปเกรดแล้วล่ะ อืม แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มมโนเริ่มขึ้นมาเนาะก็คือ เก้าสิบ บาทเนี่ย ถ้าเกิดเปิด ยี่สิบ ครั้งเนาะก็จะตกประมาณเกือบ สองพัน ตีไปร้อยหนึ่งแล้วกัน ตกเปิด ยี่สิบ ครั้งก็ สองพัน ใช่ไหมครับ ผมมานั่งนึกดูแล้วก็จะเท่ากับ concept art กาชาของ Grand Chase เลย อ่า มาลองดูกันนะว่า concept art ของ Grand Chase จะเป็นยังไง อันนี้คือชุดกาชา ของใน Grand Chase นะครับ เราก็จะเห็นเนาะว่าแบบว่ามันค่อนข้างสวยแล้วก็มี detail รายละเอียดค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตก็คือ ตรงชายผ้าคลุมครับ <laughs> ตรงชายผ้าคลุมจะมี รอยต่างๆนะครับ จะมีแบบสัญลักษณ์อะครับ สัญลักษณ์ที่มันเป็นของเซตๆนั้นๆ หรือไม่ก็ detail ที่แลดูสวยงามเนาะ ทุกอันเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบลายลายไฟ อ่า หรืออย่างนี้ก็จะเป็นลายน้ำนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นลายแบบลายแบบปีศาจเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลายมังกรเลยผ้าคลุมลายมังกร ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูใน Cursed Pale นะครับ ง่ายๆเลยก็คือถ้ากล่องกาชานะครับ ผ้าคลุม เราจะเห็นเลยครับว่ามันจะมี detail ที่น้อยมาก สำหรับผ้าคลุมในช่วงยุคแรกๆ มันทำให้ผมรู้สึกรู้สึกได้เลยว่าแบบเป็นการแบบกักของครับ มันเป็นการกัก costume ครับให้ costume อ่ะไม่มี detail หรือรายละเอียดที่สวยพอนะครับ เพราะเขากำลังคงแบบลังเลใจเนาะว่ากล่องเนี้ยมันจะควรที่จะ ทำให้มันสวยดีไหม เพราะว่ามันไม่ใช่กล่องที่ขายโดยตรงเนาะ มันเป็นเหมือนแบบกล่องค่อนข้างแถมอ่ะ ได้มาง่ายนะครับ มันอาจจะไม่คุ้มกับแบบการที่แบบเมื่อสมัยก่อนครับ กาชาของแกนเชสนะครับทั้งเซตเนี่ยสองพันบาท up <laughs> พอจะเปิดได้ครบแล้วสองพันบาท up <laughs> นั่นแหละครับเขาคงรู้สึกว่าแบบเออ ความสวยมันคงไม่ถึงจุดจุดนั้นน่ะนะ คงไม่คุ้มสักเท่าไหร่ แต่ตรงส่วนนี้ผมเริ่มมโนว่า กาชาใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มันสวยขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าอะไร ก็ผมก็คงต้องบอกตรงๆว่าแบบ อ่ะแน่นอนเกนชินเนี่ยครับมาตีตลาดแล้ว มันทำให้ Cursed Pale เนี่ยครับ ทางผู้พัฒนาคงแบบต้องเริ่มคิดแล้วว่าแบบว่าจะทำไงให้ แฟชั่นตัวเองเนี่ยอัปเกรดขึ้นมา แบบว่าเริ่มปล่อยของบ้างนั่นแหละเอออะไรเงี้ยเหมือนอย่างเซตล่าสุดเนี่ยครับ อ่า Midnight Cat เนี่ยครับ เป็นชุดที่มีตำหนิน้อยมากนะครับ ยกเว้นตรงเนี้ย <laughs> แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยนะเออสวย เป็นชุดที่มีคนชอบ นะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นการบอกเป็นการแซมๆแล้วว่าแบบว่า อ่า ปล่อยปล่อยชุด costume แบบมีตำหนิมากๆไม่ได้แล้ว ต้องต้องจัดเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ เครื่องประดับของ อ่า ชุดเซตใหม่ของคริสต์มาสเอ้ยของฤดูหนาวนะครับ จะเห็นไหมครับ อันนี้คือเซตแรกเลยนะครับ เซตแรกของเกมนะครับ ที่มี detail ตรงผ้าคลุมปลายผ้าคลุมนะครับ เซตแรกเลยจริงๆแล้ว ถ้าเกิดไปนั่งดูเซตอื่นจะไม่มีนะครับ อ่า นั่นเหมือนเป็นการแบบ แซมแซมอ่ะใบ้มาหน่อยๆว่าแบบอ่าชุด costume ต่อไปนะ อาจจะเริ่มมี detail นะครับ เริ่มมี detail มากขึ้น เหมือนกับชุดกาชาในยุคก่อนๆนั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็แอบหวังอยู่นะ แอบหวังว่าแบบ อืม น่าจะดีขึ้น น่าจะสวยขึ้น ถามว่าตรงส่วนนี้จะมาเริ่มเชื่อมโยงกับตัวอันนี้ยังไงนะครับ ก็คือตัวกิจกรรมผู้เริ่มเล่นใหม่ สำหรับผมตอนเนี้ยถ้าเกิดถ้าเกิด patch มีแค่นี้นะ patch หมายถึง patch ปัจจุบันนะครับ สิ่งที่ให้กับผู้เล่นใหม่ ยี่สิบแปด วันเนี่ย ยัง ยังครอบคลุมอยู่นะครับ ยังครอบคลุม ก็คือยังครบอยู่ ก็คือจะได้ น่าจะเป็น เอ พี ซี พี เหมือนเดิม แล้วก็มีหินออฟ อาคาม่าเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น skill อันนี้ก็เป็นกล่องกาชา แล้วก็มีพวก option พิเศษนะครับ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน
슬슬 팔 아야 하는.
เพราะว่ามันจะคงจะเกี่ยวกับกาชานั่นเอง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ patch ของ dungeon นั่นเอง เพราะว่ามันจะต้องแถมพวก อี เอ็กซ์ พี จริงไหมครับ แล้วก็ต้องแถมพวก เอ่อ ที่เกี่ยวกับพวกตีบวก อ่า เกี่ยวกับพวก dungeon นั่นเอง ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าตรงส่วนเนี้ย มันจะเกี่ยวข้องกาชาไหม หรือว่ามันจะ เพิ่มแค่พวก อี เอ็กซ์ พี หรืออะไรพวกนี้มานะครับ ซึ่งผมก็รอลุ้นอยู่นะ ว่าแบบว่าไม่แน่นะครับ กาชา patch ใหม่อาจจะ comeback มาก็ได้ อาจจะเป็นแบบ ให้ทุกคนสะสมแต้มกันนะครับ อ่า ถึง หมื่นสี่พัน เมื่อไหร่ก็จะเปิดกาชาได้ อะไรเงี้ย ก็ไม่แน่นะครับ <laughs> อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแบบมโนมโนกันนะฮะ ว่าแบบว่า patch ในข้างหน้าอาจจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตอีก ผมก็คงจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนั้นนะครับ บ๊ายบาย